ความแตกต่างที่ลงตัวทางด้านการศึกษาทั้งการบริหารและวิศวกรรมที่หนึ่งของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
เราฝึกบัณฑิตให้เป็นนักปฏิบัติ ก้าวสู่ตลาดแรงงานในยุคศตวรรษที่ 21 พร้อมท้าทายกับการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม
ต้องที่นี่วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการราชมงคลศรีวิชัยขนอม สาขาสุดปังหลักสูตรสุดเฟี้ยว 5 หลักสูตร
พร้อมไหม
พร้อมหรือยัง หากทุกคนพร้อมแล้ว
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย มิกซ์2หลักสูตร ศิลปศาสตร์ บริหารธุรกิจ ใช้โมดูลเสริมสร้างความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หลักสูตรวิชาการจัดการธุรกิจโรงแรม หลักสูตรวิชาการจัดการธุรกิจโรงแรม นำคุณไปสู่ผู้ประกอบการด้านโรงแรมอย่างมืออาชีพ ทุกแผนกงาน แผนกแม่บ้าน แผนกเครื่องดื่ม แผนกครัว เน้นทักษะการบริการแบบประทับใจ ด้วยรอยยิ้มแห่งเมืองสยาม มีความร่วมมือกับภาคธุรกิจระดับประเทศ จบสายงานนี้การันตีไม่ตกงานอย่างแน่นอนค่ะ หลักสูตรน้องใหม่ที่จะฝึกให้ทุกคนก้าวสู่นักการตลาดที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ หลักสูตรวิชาการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล หลักสูตรวิชาการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล มีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Flip Classroom เน้นผู้เรียนเรียนแบบอิสระ ปฏิบัติงานจริง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทางด้านไอทีและการจัดการ พร้อมก้าวสู่เจ้าของกิจการจาก Business Model ที่คุณจะสร้างรายได้ระหว่างเรียนต่อยอดการบริหารธุรกิจในยุคดิจิทัล
Down. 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 Shaking.
เรียนบัญชีสามารถทำงานได้หลากหลาย แต่จบหลากหลายไม่สามารถทำงานสายบัญชีได้ หลักสูตรบัญชีบัณฑิต หลักสูตรบัญชีบัณฑิต หากน้องๆหลงใหลกับตัวเลข แต่คนอื่นอาจจะมองแล้วปวดหัว แต่เราจะทำให้น้องๆเกิดความสนุก พร้อมท้าทายกับตัวเลข ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน งานด้านบัญชีก็ยังเป็นที่ต้องการของทุกองค์กร ด้วยโปรแกรมดิจิทัลสำเร็จรูปที่ทันสมัย สร้างนักบัญชีให้มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน
เคยสงสัยกันไหมครับว่าสาธารณูปโภค ถนนหนทาง สิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นประโยชน์ใช้สอยที่เราต้องพบในทุกๆวัน ใครกันเป็นคนสร้างสรรค์ หลักสูตรวิชาวิศวกรรมโยธา หลักสูตรวิชาวิศวกรรมโยธา คุณจะได้สัมผัส เรียนรู้ในทุกด้านของธรรมชาติ ดิน น้ำ ลม และทรัพยากรป่าไม้ นำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งปลูกสร้างอย่างสวยงาม ก้าวสู่วิศวกรภาคสนาม วิศวกรสำนักงาน เจ้าของธุรกิจที่ใครๆ และหลายๆ หน่วยงานพากันชื่นชม โยธาราชมงคลศรีวิชัยขนอม
Life. Life is a journey.
ถ้าความฝันของคุณคือการศึกษาด้านวิศวกรรมไฟฟ้า ราชมงคลศรีวิชัยขนอม จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการศึกษาและอนาคตของคุณในภาคใต้ตอนบน หลักสูตรวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า หลักสูตรวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า ได้รับรองปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต จากสภาวิศวกร ผลิตวิศวกรไฟฟ้าที่มีความสามารถในการควบคุมระบบ เน้นการปฏิบัติ เพิ่มทักษะ ผลักดันการสร้างนวัตกรรม ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและเทคโนโลยี นำความรู้ทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าพัฒนาสังคม ทั้งในภาคเอกชนและภาครัฐ เป็นที่รู้จักในแวดวงอาชีพ
นอกจากนั้นในเรื่องของสวัสดิการเราพร้อมให้บริการหอพักนักศึกษาและทุนการศึกษาให้แล้วให้เลยไม่ต้องคืน
ได้ยินได้ฟังอาจจะไม่เท่ามาสัมผัสด้วยตัวเอง ให้เราวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช พื้นที่ขนอม ช่วยสานอนาคตที่ดีให้กับคุณนะครับ แล้วพบกันนะครับ
แล้วพบกันนะคะ